สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะที่ชอบการอัปเดตข่าวสารของวงการบันเทิงจีนนะคะจะได้รู้เรื่องความเคลื่อนไหวของดาราที่พวกเราชื่นชอบค่ะตอนนี้นะคะก็มีข่าวลงมาเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้เองนะคะก็มีการรายงานเรื่องความรักนะคะของคุณกูรีนาจาสาวสวยมากๆจากซินเจียงนะคะแล้วก็คุณจางอวินหลงค่ะพระเอกหนุ่มที่มีในตาหวานซึ้งแล้วก็หน้าตาดีมากๆอีกคนหนึ่งนะคะก็เปิดเผยมาว่าพวกเขานั้นนะคะคบหากันอยู่แบบเป็นแฟนๆกันนะคะเป็นแฟนค่ะเพื่อนๆ <laughs> จริงๆแล้วนะคะก็ต้องยินดีนะเพราะว่าด้วยอายุอานามของทั้งคุณกูลี่นาจาแล้วก็คุณจางอวินหลงนั้นก็ถือได้ว่าอยู่ในอยู่ในช่วงที่เหมาะแล้วอะที่แบบเออจะต้องคบหาดูใจแล้วก็ต้องคิดถึงนะคะแพลนอนาคตว่าเออจะแต่งงานกันไหมอะไรกันไหมนะคะแต่บังเอิญว่าทั้งคู่นั้นอยู่ในวงการบันเทิงจีนค่ะแล้วก็บังเอิญว่านะคะคุณจางอวินหลงนั้นนะคะแฟนของเขาทุกคนที่ผ่านมาเนี่ยสวยติดอันดับทั้งนั้นเลยค่ะก็เลยมีการเหมือนกับมีบางฝ่ายนะคะของชาวเน็ตจีนก็รู้สึกไม่ค่อยมั่นใจนะคะกับความรักของคุณจางอวินหลงที่มีให้กับคุณกูลี่นาจานะคะก็มีทั้งส่วนใหญ่แล้วนะคะหวานว่าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะส่งคำอวยพรกันใหญ่เลยดีใจมากที่ทั้งคู่นั้นคบกันนะคะก็จะมีประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่จะบอกว่าเป็นห่วงคุณกูลี่นาจาจังเลยนะคะหวานก็ไปนำข่าวมานะคะเล่าให้เพื่อนๆฟังเพราะว่าพวกเราก็อยู่ห่างกับจากพวกเขาเนาะไม่ได้ไปอยู่ใต้เตียงก็ต้องไปฟัง <laughs> ไปอ่านนะคะหัวข้อข่าวที่มาจากแบบเออข่าวบันเทิงแบบ entertainment อะไรแบบนี้นะคะเขาก็มีการเขียนมาว่านะคะจริงๆแล้วคู่เนี้ยคือด้วยความที่เป็นดารานะคะอยู่ในวงการบันเทิงเนี่ยปกติจะมีปาปารัสซี่ที่แบบเอ้ยบางทีก็ไปติดตามพวกเขาอยู่นะคะแล้วทีนี้ก็ช่วงนี้ก็จะมีภาพออกมาบ่อยนิดนึงแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็มีการพูดถึงว่าถ้าเป็นคู่นี้มาคบกันเนี่ยก็ไม่น่าแปลกนะเพราะว่าเมื่อย้อนกลับไปนะคะเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ยแหละค่ะในตอนนั้นเนี่ยคุณจางอวินหลงนะคะเข้ามาเป็นนักเรียนในแผนกการแสดงของ Beijing Film Academy ค่ะคือเข้ามาตั้งแต่เมื่อปี สองพันเก้า นะคะซึ่งขณะที่ทางด้านของคุณกูลี่นาจาเพิ่งเข้ามาเป็นน้องใหม่นะคะของวิทยาเขตที่ที่ทางด้านคุณจางอวินหลงอยู่ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็เลยได้มีโอกาสมาได้เจอกันในปีแบบ สองพันสิบเอ็ด อะไรประมาณนี้นะคะเพราะว่าก็ใครเป็นรุ่นพี่รุ่นพี่ก็คือคุณจางอวินหลงเนาะแล้วหลังจากนั้นก็คุณเป็น คุณกูลี่นาจาก็เข้ามาเป็นรุ่นน้องนั่นเองนะคะ แล้วทีนี้ค่ะก็มีการเหมือนกับแบบเออได้พบปะกันในในที่เรียนแล้วนะคะ ก็ถือได้ว่าโอ้โหค่ะ คือคุณกูลี่นาจานี่เป็นดาวของรุ่นด้วยนะคะ เพราะว่ามีความสวยที่โดดเด่นมากๆเลยนะคะ ทีนี้อันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องเริ่มต้นการรู้จักแล้วก็แบบเออได้อยู่สถาบันเดียวกัน แต่พอต่อมาเรื่อยๆนะคะ พวกเขาสองคนยังไม่เคยได้แบบแสดงละครด้วยกันนะ แต่ว่าพวกเขาสองคนนะคะได้มีโอกาสเข้าร่วมรายการวาไรตี้นะคะ Travel Through Any Door นะคะ ก็ในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยแหละค่ะ ซึ่งโอ้โหโอกาสนี้นะคะทำให้เหมือนรุ่นพี่รุ่นน้องได้มาเจอกันอีกทีนึงนะคะ แล้วก็เป็นโอกาสสำคัญเลยที่นักข่าวเขาก็เล่ามาในเนื้อข่าวแบบโอ้ยต้องใช่แน่ๆ คือความสัมพันธ์ของพวกเขานั้นพัฒนาขึ้นนะคะ อย่างร้อนแรงคือในช่วงที่มาร่วมงานวาไรตี้กันเนี่ยแหละค่ะ เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะคะ ซึ่งนะคะก็โอ้โหคุณจางอินหลงนั้นดูแลนะคะ คุณกูลี่นาจาเป็นอย่างดีเอาใจใส่ผุดๆเลยนะคะ ถ้าเรามองถึงความสัมพันธ์ของพวกเขาก็เอ้ยรุ่นพี่รุ่นน้องนี่ว่าอะไรแบบนี้แต่ว่ามันเกินกว่านั้นเนาะก็เห็นเห็นนักข่าวจะบอกว่าคุณจางอินหลงนั้นให้ความสนใจนาจามากๆเลยนะคะ แม้กระทั่งลมพัดมาแต่ละทีเนี่ยแทบจะเอาเอามือเอาเอาเอาผ้าเอาอะไรก็ตามไปบังไปบังหน้าบังตาให้คุณกูลี่นาจาเพราะกลัวว่าทรายอะไรเงี้ยค่ะมันจะเข้ามาแบบโดนตัวโดนหน้าของคุณกูลี่นาจานะคะเพราะว่าสภาพอากาศก็เลวร้ายมากๆเลยนะคะในในช่วงที่ไปถ่ายทำค่ะแล้วก็มีช่วงที่แบบเอออากาศมันก็เย็นลงอย่างรวดเร็วเนาะหนาวแล้วก็ช่วงกลางวันก็มีความร้อนนะคะแล้วก็แน่นอนว่าในบทสัมภาษณ์เนาะในรายการวาไรตี้ไงก็ต้องมีการพูดคุยกันเนาะทางด้านคุณกุลีนาจาเนี่ยก็เต็มไปด้วยคำสัมภาษณ์ดีๆยกย่องคุณจางอินหลงสุดๆเลยนะคะคนดีมั่นคงแล้วก็ simple มากคือติดดินสุดๆเลยนะคะโอ้ <laughs> ก็มีเพื่อนๆในวงการนะคะแบบที่มาร่วมในรายการวาไรตี้นั้นด้วยอย่างคุณหยางตี้ก็พูดติดตลกว่าโอ้โหค่ะทั้งคือทั้งคู่นั้นสนิทกันมากขนาดที่ว่าแบบเออถ้าถ้าไม่มีกล้องอยู่นี่ตีกันทันทีเลยอะไรประมาณนี้นะคะคือไม่ลังเลเลยที่แบบจะเข้าไปไปแบบเออหยอกล้อกันนะคะสำหรับสองคนนี้ค่ะก็ณจุดนี้นะคะก็คือเอ่อคุณกุลีนาจาคือเธอเป็นผู้หญิงใช่ไหมเพราะฉะนั้นเธอก็จะมีความแบบเออรอยยิ้มแล้วก็มีเป็นคนขี้อายด้วยนะคุณกุลีนาจานะคะเท่าที่นักข่าวเขาเล่าๆมานะคะส่วนทางด้านของกิจกรรมนะคะที่เกิดขึ้นในวาไรตี้อะไรเงี้ยก็จะมีในช่วงที่คุณจางอินหลงไปออกกำลังกายไปเล่นบาสเกตบอลนะคะคุณกุลีนาจาก็ไป support เป็นเชียร์บ้างส่งน้ำส่งอะไรบ้างนะคะซึ่งเรียกได้ว่าบรรยากาศของสองคนนี้มันคลุมเครือคลุมเครือมาสำหรับคนรอบข้างที่มองเฮ้ยเฮ้ยเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> หลายคนจะรู้สึกว่าเอ้ยแบบดูแลเอาใจใส่กันทั้งคู่เลยเว้ยหวานเกินไปแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วหลังจากนั้นนะคะพอเกิดแบบอย่างเงี้ยขึ้นมาเนี่ยปาปารัสซี่เกาะติดเลยนะคะก็ยิ่งแบบเออแบบไปถ่ายภาพตามติดนะก็มีวิดีโอมีคลิปที่เป็นกิฟต์เป็นวิดีโออะไรออกมาเต็มเลยตอนนี้นะคะแล้วก็ทั้งคู่ก็ไม่ได้ปฏิเสธนะเพื่อนๆแต่ว่าณจุดนี้ในปี สองพันยี่สิบสี่ คือชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าทางด้านของฝ่ายชายนะคะคุณจางอวิ๋นหลงนั้นนะคะโอ้โหค่ะปาปารัสซี่ไปดักนะคะถ่ายรูปอยู่ที่แถวบ้านของคุณกูลี่นาจาค่ะเห็นบ่อยมากเลยนะคะว่าคุณจางอวิ๋นหลงนั้นมาที่บ้านของคุณกูลี่นาจาตอนดึกค่ะเพื่อนๆแล้วก็เรียกได้ว่านะคะก็ยังไงดีล่ะคือก็อยู่อ่ะแล้วก็มาตอนดึกเพื่อนๆก็คิดดูแล้วกันว่าคนอื่นเขาจะคิดยังไงแต่ว่าอาจจะไม่มีอะไรก็ได้อาจจะว่ามามาหาเนาะคนรู้จักกันอะไรอย่างงี้โอ้ยแต่ละไอ้หวานอย่าพยายามเอาแค่เนื้อเนื้อข่าวก็พอนะคะก็เป็นว่าปาปารัสซี่เนี่ยก็ไปจับภาพได้หลายๆครั้งนั่นเองค่ะนี่หลังจากที่นะคะมีมีการติดตามการเคลื่อนไหวหลังจากที่คุณนาจานะคะกลับมาที่บ้านพร้อมผู้ช่วยของเธอนะคะเธอก็ไม่ได้อยู่คนเดียวที่บ้านอ่ะมีผู้ชงผู้ช่วยอยู่ด้วยนะคะแล้วก็มีรูปถ่ายเนาะที่ที่เธอใส่ชุดสเวตเตอร์สีดำนะคะแล้วก็มีคุณจางอินหลงปรากฏตัวในสเวตเตอร์สีเขียวนะคะหลังจากนั้นก็เรียกได้ว่าแบบสนิทกันหมดผู้ช่วยของคุณกูลี่นาจาเองก็ทักทายคุณจางอินหลงอย่างสนิทสนมเช่นเดียวกันนะคะก็เรียกได้ว่าเข้าออกบ้านกันแบบสะดวกนั่นเองค่ะแล้วก็ที่เอ่อที่แน่ๆนะคะก็คือคุณจางอินหลงนั้นพักค้างคืนที่บ้านคุณกูลี่นาจาเนี่ยเป็นบางครั้งนั่นเองนะคะโดยที่ได้รับความช่วยเหลือจากจากผู้ช่วยของคุณกูลี่นาจาด้วยคือสนิทกันมากๆนั่นเองค่ะก็ทุกคนนะคะพอได้เห็นภาพเห็นอะไรเงี้ยก็แบบเออเข้ากันได้ดีผู้ชายก็หล่อผู้หญิงก็สวยแล้วก็ที่แน่ๆคือคุณกูลี่นาจานี้มีตำแหน่งเนาะสี่สาวงามแห่งซินเจียงเนี่ยเธอเป็นหนึ่งในนั้นนะคะใบหน้าสวยงามรูปร่างก็โอ้โหผอมเพรียวมีเสน่ห์มากๆค่ะแล้วก็แบบเออเป็นเป็นคนสวยอะเอาง่ายๆนะคะคุณกูลี่นาจาแล้วก็เธอเพิ่งมีแฟนมาไม่กี่คนเองนะคะคนล่าสุดเลิกไปนานแล้ว <laughs> คนเลิกไปนานแล้วแล้วก็เกือบจะมีคนหนึ่งเนาะเกือบเป็นเรื่องเลยนะคะเพื่อนๆคงจำกันได้ค่ะคนที่เลิกไปนานแล้วนั่นก็คือเฮียจางฮั่นของพวกเรานะคะแล้วคนที่เกือบจะเป็นเรื่องเลยก็นั่นแหละค่ะเอ่อฉีไข่เชิงนะคะเกือบไปนะคะโอ้โหดังไปทั่ววงการแต่ว่ามันเป็นข่าวเช้าโชว์นะคะรีบถอยออกมาแทบไม่ทันเลยคุณกูลี่นาจาในตอนนั้นนะคะถือว่าแบบโอ้โหหลุดหลุดพ้นค่ะแล้วก็ผู้ใหญ่ก็ช่วยเธอสุดๆเลยนะคะหักล้างข่าวลือแบบโดยเร็วมากๆเลยค่ะทีนี้นะคะชาวเน็ตส่วนใหญ่อย่างที่หวานเกินไปนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคนต่างก็อวยพรให้ความรักของพวกเขานั้นแบบเออดีงามไปดีๆนะแล้วก็มีอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะกลุ่มแฟนคลับของคุณกูลี่นาจาบางส่วนนะคะที่เขาอ้างตัวว่าเป็นแฟนคลับแท้ๆเนี่ยเขาอยากจะให้คุณกูลี่นาจาโสดไปนานๆนิดนึงนะคะแล้วก็มาโฟกัสที่แบบ ละครน่ะที่อาชีพการงานเพราะว่ารู้สึกว่าไม่ค่อยได้มีละครที่ on air เท่าไหร่แล้วก็ได้แบบเออบทอะไรเงี้ยค่ะคืออยากจะให้มาโฟกัสที่อาชีพการงานไม่อยากจะให้ไปมีแฟนไปตกหลุมรักเร็วเกินไปนะคะเพราะว่าเอ่อพวกเหล่าบรรดาแฟนๆที่ที่หวังดีเหล่านี้นะเขามีความรู้สึกว่าคือวัยของคุณกูลี่นาจาเนี่ยมันกำลังอยู่ในช่วงที่กำลังแข่งขันเลยเพราะว่าอย่างดาราท่านอื่นๆนะคะตอนนี้พวกเขากำลังทำงานหนักกันมากๆคือนางเอกทั้งในรุ่นเดียวกันแล้วก็ทั้งในเขาเรียกว่าทั้งในรุ่นน้องด้วยรุ่นพี่ด้วยทุกคนยังทำงานหนักกันอยู่หมดนะคะไม่อยากจะให้คุณกูลี่นาจามาเน้นเรื่องของความรักนั่นเองค่ะแล้วก็จุดที่สำคัญก็คือนะคะทักษะการแสดงของคุณกูลี่นาจานั้นยังเป็นเครื่องหมายคำถามนะคะของทุกคนเพราะว่าเธอยังไม่สามารถจะผ่านบททดสอบของการที่จะให้คนดูอินว่าเธอนั้นเป็นตัวละครตัวที่เธอกำลังเล่นอยู่ได้อย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นแล้วแบบแฟนคลับที่ก็เข้าใจหัวใจแฟนคลับเนาะเขาอยากจะให้ดาราไปถึงจุดที่แบบได้รับรางวัลใหญ่ๆนะคะอะไรสักแบบหลายๆเวทีอะไรอย่างเงี้ยก่อนอยากให้พิสูจน์ตัวเองว่าเออตัวเองยอดเยี่ยมก่อนในเรื่องของการงานนั่นเองค่ะทีนี้ชาวเน็ตบางท่านนะคะก็บอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกความสำเร็จทางด้านการงานบางทีมันก็มาพร้อมความรักได้เพราะว่าคุณกูรีนาจาตอนนี้อายุก็สามสิบสองปีแล้วนะคะส่วนคุณจางอวิ๋นหลงตอนนี้อายุสามสิบหกปีค่ะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าพูดถึงนะคะอายุอานามก็อย่างที่หวานบอกพวกเขาสองคนก็มีแบบเออถ้าถ้าไม่ต้องตัวติดกันจนเกินไปเนี่ยก็คือเริ่มคบกันแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรมีการศึกษาเรียนรู้กันไว้มันก็ดีเนาะขึ้นอายุสามสิบแล้วแต่ณจุดนี้นะคะ <laughs> ทั้งจุดนี้นะคะยังก็ไม่ได้มีการแบบ confirm ใดๆทั้งสิ้นนะคะแต่ว่าภาพมันก็เหมือนกับทำให้หลายๆคนที่ได้เห็นเนี่ยก็เชื่อไปแล้วเพราะว่ามีแบบฝ่ายชายก็ตามแบบขับรถนะคะดูแลฝ่ายหญิงให้ด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ที่สำคัญก็คือต้องมากลับมาที่จุดนี้ก็คือว่าจุดที่คุณเอ่อเนี่ยคุณจางอินหลงเองนะคะก็เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกับคุณกูลี่นาจานะเพราะฉะนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่สนิทกันแล้วก็พอได้ทำงานร่วมกันก็ยิ่งสนิทกันนะคะแล้วก็สนิทกันกับเหล่าบรรดาทีมงานที่ดูแลกันและกันด้วยอะไรแบบนี้ก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะคะเอาละค่ะทีนี้นะคะเรามาดูกันหน่อยนะคะคุณจางอินหลงนั้นนะคะเขาก็เป็นคนแบบผู้ชายที่ที่ไม่เคยมีข่าวเสียหายหรอกแต่ว่าอย่างไรก็ตามเขาเคยมีแฟนแล้วก็ข่าวลือนะคะเรื่องความสัมพันธ์ของเขากับคุณจงสุฉีนะคะทั้งสองคนนี้เรียกได้ว่าเคยมีผลงานร่วมกันนะคะเป็นละครอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็ ซี พี แบบดีโคตรๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วคือตอนนั้นเคมีดีมากทุกคนก็เชียร์สุดๆเชียร์สุดๆนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะต่อมานะคะทางด้านของคุณจงสุฉีเนี่ยคือเปิดเผยต่อสาธารณะนะคะถึงความรักของเธอกับนักแสดงอีกท่านหนึ่งนั่นก็คือคุณโฮ เหวินหยวนค่ะเปิดตัวในวันวาเลนไทน์เลยนะคะเพราะฉะนั้นข่าวที่มีกับคุณจางอวิ๋นหลงก็เลยหายไปนั่นเองค่ะส่วนทางด้านของคุณกูลี่นาจานะคะบอกแล้วว่าในวงการบันเทิงอ่ะจะไม่นับคุณฉีไข่เฉิงเอาไว้นะเพื่อนๆทุกคนจะปกป้องเธอกันมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นจะนับแฟนเก่าของคุณกูลี่นาจาคนล่าสุดคือคือเฮียจางฮั่นค่ะเพื่อนๆ <laughs> เออมันก็เป็นอะไรบางอย่างนะคะมันเป็นอะไรบางอย่างนะคะเอาล่ะไม่เป็นไรค่ะทีนี้ค่ะเรานักข่าวเขาก็ไปย้อนข่าวเนาะในปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ยคุณจางอวิ๋นหลงเคยโพสต์บนเว่ยป๋อนะคะโดยกล่าวว่าเขาได้เห็นสาวงามซินเจียงที่แบบว่าเป็นนักเรียนนะคะที่แบบเข้ามาเรียนด้วยซึ่งแบบมันเป็นความงามที่น่าคลั่งไคล้มากเลยซึ่งพอทุกคนนะคะมาดูย้อนมาดูข้อความนั้นน่ะข้อความที่โพสต์เมื่อปี สองพันสิบเอ็ด แล้วมาอ่านในปี สองพันยี่สิบสี่ อ่ะทุกคนก็เลยเอ้ยเฮ้ยคุณจางอินหลงหมายถึงคุณกูลี่นาจานี่หว่าอะไรแบบนี้นะคะซึ่งณจุดนี้เนี่ยกลายเป็นว่านะคะเหมือนกับแบบฝ่ายชายอ่ะคุณจางอินหลงเนี่ยนะคะได้แบบได้แบบชอบอะคือเล็งอยู่หวังอยู่มานานแล้วอะไรประมาณนี้นะคะเพราะว่าเขามีการพูดถึงว่าเออเขาเปิดรายละเอียดมาทีละน้อยทีละน้อยว่าคุณแม่ของเขาเนี่ยหวังว่าเขาจะได้พบแล้วก็ได้ของคู่แต่งงานกับผู้หญิงที่เกิดในปีวอกนะคะคือทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นหินที่คุณจางอินหลงอ่ะเปิดเผยมาเรื่อยๆนะคะรายละเอียดที่เขาเคยเคยโพสต์เคยพูดเคยให้สัมภาษณ์หรือว่าเคยเคยอะไรอย่างเงี้ยคือข้อความทุกอย่างอ่ะมันพอมองกลับไปปุ๊บอะค่ะนักข่าวเขาก็แซวว่าเฮ้ยนี่มันคุณกูลี่นาจาทุกอย่างเลยนี่หว่านะคะแต่อย่างไรก็ตามเน้นอีกที <laughs> ตอนนี้ไม่มีการโต้ตอบไม่มีการยอมรับไม่มีการปฏิเสธใดๆอย่างเป็นทางการต่อความสัมพันธ์นี้นะคะของดาราทั้งสองท่านเลยค่ะแต่อย่างไรก็ตามจากสัญญาณต่างๆนะคะภาพถ่ายที่พวกเขามีคู่กันที่ปาปาลัสซี่ทำหน้าที่แทนพวกเรา <laughs> ไปถ่ายมาโดยที่พวกเขาไม่ได้รับเชิญนะคะก็ทำให้แบบพวกเราก็เห็นว่าความสัมพันธ์ของพวกเขามิตรภาพของพวกเขามันไม่ธรรมดาค่ะเพื่อนๆเราก็ต้องรอดูต่อไปนะคะว่าจะเป็นอย่างไรแล้วก็ทั้งคู่อยู่ในวงการบันเทิงทั้งคู่เลยนะคะแล้วก็ทั้งคู่ก็ยังไม่ถึงจุดสูงสุดเลยทั้งคู่อ่ะก็คือก็คือยังยังเป็นคือเป็นดาราแต่ยังไม่ประสบความสำเร็จแบบแถวหน้านะคะเราก็ต้องอวยพรพวกเขาไปก่อนแล้วก็ไม่เป็นไรเนาะก็มีความรักความรักเป็นสิ่งสวยงามแต่ว่าก็อย่าทิ้งผลงานนะคะอยากจะดูต่อมาเรื่อยๆมีผลงานดีๆรับบทดีๆก็จะได้ปังๆกันนะคะเอาล่ะค่ะเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่เลยเนาะใครที่ชอบคุณจางอินหลงแล้วก็คุณกูลี่นาจาบ้างก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์นะคะหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ